นี่ คือรูบิก สี่สิบห้า บาท แล้วเราก็จะมาลองโยนกัน step แรกก็คือ ประมาณนี้ โอ้โหย ไม่สะเทือนเลยสักนิด ไปเลเวลสอง ไป เฮ้ย ไม่สะเทือนเลย เลเวลสามโยนเข้าป่า ว้าย เลเวลที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ คือ วูบจี๊ด เราจะโยนเท่าตัวหนู หนึ่ง สองสาม ไม่สะเทือนเลย ทุกคนไม่สะเทือนเลย ไม่สะเทือนเลย ต้องเจอเลเวลสุดท้าย เลเวลนี้คือการ อุดหูเลย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แข็งแรงมาก